จำมาขอถวายพระพรในด้านของโทสาจริตสำหรับโทสาจริตนี้ก็เห็นจะเป็นเช่นเดียวกับราคาจริตเพราะว่าท่านที่จะตัดได้จริงๆก็ต้องเป็นพระอนาคามีตามที่ถวายพระพรมาแล้วในสมัยที่กล่าวถึงราคาจริตสำหรับโทสาจริต แปลว่าคนมักโกรธด้วยความจริงจริทุกอย่างย่อมมีกับคนทุกคนทั้งหมดเพราะว่าไม่ใช่คนใดคนหนึ่งแล้วก็มีหนึ่งจริตไม่ใช่ช่นนั้นแต่ละคนแต่ละคนก็ต่างคนต่างมีจริตตัวกันหมดทั้งทั้งหกประการแต่ถ้าว่าจะมีจริตอะไรไปม,มั่วสมหรือไปหมกอยู่บ้างท่าน,นั้นมีกําลังอ่อนหรือว่ามีกําลังเข้มแข็ง ยางคนในโลกใหม่มีทั้งหมดคนที่ไม่รักสวยไม่รักงามเลยก็ไม่มีแต่ที่เรียกว่าราชาจิตนำก็เพราะว่าหนักไปในด้านสวยด้านงามเป็นกรณีพิเศษ <c oughs> อะไรทุกสิ่งทุกอย่างต้องเรียบร้อยไปหมดแม้จะไปตักน้ำถั่ปพันฝืนเข้าป่าก็ต้องหวีผมให้เรียบจัดเครื่องแต่งกายให้เรียบทั้งๆท,ที่ต้องทำงานหนัก อย่างนี้เป็นต้นจัดว่าเป็นประเภทราคาจริตความรักสวยรักงามเป็นเรื่องใหญ่อะไรอะไรก็ต้องสวยอย่างนี้เป็นราคาจริตแต่ว่าเนื้อแท้จริงๆคนที่มีราคาจริตการต้องการความเรียบร้อยความสวยสดงดงามมีเเหมือนกันทุกคนแต่ว่าไม่เท่ากันบางคนก็เรียกว่าแต่งกายเป็นแค่สุขเอาเผากิ่งก็ใช้ได้อย่างอาตมาเป็นต้นก็ประธานอภัย พูดอ้างตนนี้พระพุทธเจ้าท่านห้ามอนี้อ้างมากราะร่วว่าอาตมาเองเป็นคนสุดสุกขเอาเผากินในเรื่องการแต่งกายไม่กอจะเรียบร้อยนะักว่าไม่สนใจไม่ใช่ว่าไม่สนใจเมื่อแก่มันหนุ่มยิ่งไม่สนใจมากกว่านี้ตอนแก่เขาดูมาว่าจะดีกว่าหนุ่มนิดหน่อยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเกรเงว่ามันจะรุ่มร่ามเกินไปเรียกพระแก่รุ่มร่าม ยิ่งจะตอนสมัยเป็นพระหนุ่มจีวรสีเหลืองไม่หม่มห่มแต่จีวรสีกลักอย่างเดียวเพราะเมีารมต้องการตัดราคาจริตไม,ม่เกิดความพอใจในตัวของตัวเองนันก็แสดงว่ามีราคาจริตอยู่มากไม่ใช่มีมากไม่ไม่ใช่ไม่มีการทําตนเช่นนั้นเป็นการข่มขู่เป็นการบังความรู้สึกไม่เกิดความพอใจและไม่เกิดความูกปัน นี่คนที่เกิดมาในโลกคนไม่รู้จักโกรธเลยก็ไม่มีเหมือนกันเป็นอันว่ารู้จักโกรธเหมือนกันว่าเรียกว่าใครจะโกรธหนักกว่ากันน้อยกว่ากันไวกว่ากันช้ากว่ากันเท่านั้นสำหรับโมหะจริตอารมณ์ที่คิดอะไรไม่ออกใบการบางครั้งบางคราวเคยปลดปล่แต่บางครั้งคิดไม่ออกอย่างนี้ก็มีเหมือนกันความผูกพันในวัตถุความผูกพันในบุคคลที่เรียกว่าโมหะจริต อันนี้ก็มีอยู่ด้วยกันทุกคนแต่ว่าใครจะมากจะน้อยเท่านั้นความเชื่อถือความเชื่อถือบางครั้งก็ใช้ปัญญาน้อยไปหน่อยความเชื่อที่ใช้ที่สัมพยุตไปด้วยปัญญาถ้าไม่เรียกว่าหนักไปด้วยศรัทธาศรัทธาจริตนี่เรียกว่าความเชื่อถือที่ใช้ปัญญาน้อยไปนิดหนึ่งจคิดน้อยไปหน่อยหรือทนี่เรียกกันว่าคิดไม่ทันอย่างนี้ก็ต้องมีเหมือนกันทุกคน จะมากหรือจะน้อยกว่ากันเท่านั้นมีความปลดปลงความเจริญยเจรหลในการบางาังคันก็ย่อมมีเหมือนกันทุกคนแต่ว่าใครจะมีเป็นปกติหรือไม่ปกติเท่านั้นเป็นอันว่าเริตทัั้งหกทุกคนต้องยอมรับนับถือว่าตนมีพร้อมมูลบริบูรณ์แต mm. ่ว่าบางอย่างจะยิ่งหย่อนกว่ากันบางอย่างจะเหนือกว่ากันบางหย่อนจะน้อยไปเท่านั้นเอง นี่คนบางคนที่บอกว่าตนไม่มีราคาะริตตามที่สมเด็จพระมหาบพิตรเคยตรัสว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่มีราคาะิตก็ยั่วไปยั่วมาราคะก็เกิดอันนี้อาตมาเห็นชอบด้วยที่พระมหาบพิตรทรงกระทาอย่างนั้นจะได้เตือนให้ท่านบุญน,นั้นมีความรู้สึกตัวว่านี่ศัตรูมันแอบอยู่ในใจของท่าน แต่ท่านมองไม่เห็นศัตรูการที่มองไม่เห็นศัตรูคิดว่าศัตรูเป็นมิตรตัวนี้ตายง่ายที่คำว่าตายง่ายก็เพราะว่าราคาจริตมันจะกินใจจนตายไม่สามารถจะพ้นจากความทุกข์ไปได้ตอนนี้ไปก็ขอปรารบเรื่องโทสัจจริตคำว่าโทสัจริตแปลว่าคนมักโกรธคนประเภทนี้ชอบโกรธ กรธง่ายๆถ้าโกรธใครได้แล้วรู้สึกว่าจะโก้ดีก็ได้การคิดอัดเข้มขน้นเรกรี้ยวกลาดเข้าใจว่าเป็นการกระทำความดีแล้วทำอย่างนี้ไม่ได้ก็รู้สึกว่าตนเองจะไม่สบายใจแต่ทําไปแล้วรู้สึกภูมิใจว่าความโกรธของตนเป็นผลอารมณ์อย่างนี้องสมเด็จพระทศกุล ทรงแนะนำไว้ว่าควรจะใช้พรมวิหารสี <c oughs> และก็สินสีอย่างที่เรียกว่าวันณะกสินคือกสินสีแดงสีเหลืองสีเขียวสีขาวแท่ <c oughs> งเป็นการระงับกิจทั้งนี้ก็เพราะว่าถ้าทำถูกกจริตมันเป็นของง่าย <c oughs> สำหรับความโกรธถ้าใช้พรมวิหารสี ก็จะต้องพิจารณาหาความจริงให้พบของจิตตรวจจิตไว้เสมอว่าเรามีอารมณ์แห่งความรักมีความรู้สึกในความรักในเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายจะเป็นคนหรือสัตว์จะไม่ก็าตามปกติจิตมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่เสมอหรือเปล่าเรามีความสงสาร ราษนาจะเกื้อ,อกูลบุคคลอื่นสัตว์อื่นให้มีความสุขตามที่เราต้องการเรื่อคนทุกคนต้องการความรักความเมตตาจากคนอื่นต้องการความสงสารความเกื้อกูลจากคนอื่นและก็มุตุตามีอารมณ์ไม่ช้าฉี่สยยากกบุคคลอื่น เห็นบุคคลอื่นได้ดีพอยินดีด้วยทั้งนี้เพราะว่าเราเองก็มีความปรารถนาเช่นนั้นเหมือนกันเมื <c oughs> ่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้การไม่ิฉาด้เสียกันไม่เสียดสีกันไม่นินทาว่าร้ายกันไม่กล่าวทําให้เป็นโทษไ่สร้างความสะเทียนใจซึ่งกันและกันเห็นคนอื่นได้ดีไม่ริษรอยความดีกองบุคคลน,นั้น หากันสรรเสริญยกจะยกย่องสรรเสริญสนับสนุนความดียินดีในความดีที่เขาได้มาเราเองมีความต้องการอย่างนั้นถ้าเราทําความดีก็ต้องการให้คนอื่นสนับสนุนเราทําความดีก็ไม่ต้องการให้คนอื่นมอีจ้าสิยาริอรอนความดีอาการอย่างนี้ย่อมมีแก่บุคคลทุกคนแต่ถว่าพิจารณาใจของเรา ว่าบุคเราต้องการนะบุคคลอื่นก็ทําเช่นนี้กับเราและเราคิดทําอย่างนี้กับเขาหรือไม่ <c oughs> นี่เป็นการใช้ปัญญาพิจารณาเพ่งจับอารมณ์ใจของตัวเองเป็นสําคัญเราสำหรับอุเบกขาความเฉื่อยบางเฉยน,นั้นองค์สมเด็จพระพุกธวันทรงตรัสว่าเห็นเพื่อนเด็กกันคือหมายความว่าเพื่อนเกิดแต่เจ็บตายด้วยกัน จะต้องมีกรรหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเข้ามากระทบก,กระทั่งไม่ว่าเขามีโทษเขามีทุกข์เป็นไปตามนายกฎของกรรมที่เราเองไม่สามารถจะช่วยเหลือเขาได้เราไม่ซ้ำเติมให้เขามีความทุกข์มากไปกว่านั้นตั้งใจจะทรงอารมณ์จิตให้มีความสุข หมายความว่าวางเฉยไว้ถ้าเราคิดจะไปซ้ําเติมเขาจิตใจเขาเราจะมันจะไม่มีความสุขมันเป็นอารมณ์โหดร้ายความเร้าร้อนเห็นเขาเพื่องพรำลงไปเขามีทุกข์ตั้งใจจะซ้ําเติมถ้าซ้ําเติมได้มันก็เป็นทุกข์ถ้าว่าซ้ำเติมไม่ได้มันก็เป็นทุกข์ซ้ำเติมเขาได้เพื่อนของเขาตัวของเขาเขาจะมีความโกรธจะกลายเป็นศัตรูของเรา ในเมื่อเรามีศัตรูมากขึ้นเราก็เป็นทุกข์ถ้าทําเขาไม่ได้สงความปรารถนาก็นอนเป็นทุกข์ <c oughs> คิดอยากจะทํานี่ก็มานั่งนึกตัวเองว่าถ้าเรามีความทุกข์อย่างนี้แล้วถ้าคนอื่นเขามาซ้ําเติมเราเราจะมีความสุขหรือเราจะมีความทุกข์เราจะมีความต้องการหรือไม่นี่ก็เป็นอันว่าเราก็ไม่มีความต้องการ มีองค์สมเด็จพระิจิตธมานให้เอาตัวเองเข้าไปเปรียบเทียบเอาความรู้สึกของใจของเราให้เข้าไปเปรียบเทียบว,ยว่าการมีโทสะคิดประทุษร้ายบคุคคลอื่นเป็นอาการของความทุกข์ไม่ใช่อาการของความสุขเพราะอะไรคนที่โกรธง่ายแก่เร็วคนที่มีความมักโกรธหรือมีอารมณ์โกรธคนนั้นเป็น เป็นคนโง่โง่ตรงไหนถ้าโกรธขึ้นมาเมื่อไรปัญญามันถูกตัดตัดความโกรธมันตัดปัญญาไปตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกนี่คนที่มีโทษสารษจริตยิงกลายเป็นคนโง่ามากกว่าคนฉลาดไอ้คนที่เขาฉลาดจริงๆเนี่ยเขาไม่เขาไม่ไมกโกรธใครโกรธเมือนกันและรู้จักยับยัง้งเสยถันจะชื่อว่าไม่โกรธเลยแลไม่มีแต่ไม่บูชาความโกรธ ถ้าเราบูชาความโกรธที่อาตมากล่าวว่าคนโกรธง่ายแล้วโกรธบ,บ่อยชอบโกรธเป็นปกติเป็นคนโง่เพราะว่าเป็นการสร้างศัตรูคนถ้ามีศัตรูมากก็มีความทุกข์มากจะนอนอยู่จะนั่งอยู่จะตื่นอยู่จะหลับอยู่จะเดินไปทุรัีิไหนไม่มีความสบายใจเพราะาเกรงภัยอันตรายที่เราสร้างไว้จากความโกรธจะเข้าสนองตน ทำตนให้รับความลำบากทําตนให้เกิดความเป็นทุกข์นี่เป็นอันว่าคนที่มกโกรธไม่ใช่คนมีความสุขเป็นคนมีความทุกข์แต่ถ้าว่าเราเกิดมากับความโกรธความโกรธมันติดตามเรามาหลายแสนชาตินี่ทำยังไงจึงจะหาทางทําลายล้างมาให้สิ้นซากไปได้การทําลายล้างความโกรธให้สิ้นซากก็ต้องเป็นพระอนาคามี แต่ถ้ายังไม่เป็นพระอานาคามีจะทํายังไงจึงจะยับยั้งความโกรธไว้ชิได้ไม่ใช่ทําลายความโกรธแต่ยับยั้งความโกรธไม่ปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายตลอดเวลาตามที่แล้วแล้วมาเพราะว่าเวลาในการก่อนปล่อยให้ความโกรธเป็นเจ้านายเกินพอนดีตอนนี้ก็ต้องมาพิจรารณา จึงไ้ทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจินร์สีเป็นเครื่องปลอบใจตนเองใจต้องหาทางปลอบเพราะใจมันงุ่งงานใจมันทุกข์ร่านใจมีความโกรธใจเป็นท่าของความโกรธต้องหาทางปลอบถ้าไม่หาทางปลอบแล้วก็มันจะไม่อยู่ด้วยอารมณ์มันจะมีแต่ความดิ้นรนมันจะหาความสุขไม่ได้จะใช้วิธีปลอบในทางไหนดี ขันดับแรกมาคิดเองตนเองก่อนนั่งก็คิดนอนก็คิดขณะใดถ้ายัางตื่นอยู่โอกาสมีคิดไว้เสมอว่าเราต้องการอะไรหนอเวลานี้เราต้องการคนที่มาประกาศตนเป็นศัตรูตตกับเราไหมต้องการให้ใครมาวิฆ่าเขีงฆ่าเราไหมต้องการให้ใครเขาบันดาเราไหม ต้องการให้ใครว่ากูแ่งแกล้งเราไหมต้องการให้ใครเขามาอิจฉาที่เสียาเราไหมต้องการให้ใครเขามานินทาว่าร้ายเราไหมต้องการให้ใครเขามาเสียดสีเราไหมถ้าเรามีทุก์ก็ต้องการให้ใครเขามาซ้ําเติมเราไหมถามใจตนเองว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เธอต้องการไหมตาใจของเราเองบอกว่าต้องการก็ตามใจเธอจะไปทําอะไรใครก็ได้ จะไปด่าใครจะไปตีใครจะไปทำร้ายใครจะไปนินทาว่าร้ายใครจะไปกล่าวคำเสียดสีใครก็ว่าได้แต่ถ้าอารมณ์ใจของเราไม่ตรงกรันก็ต้องหาทางระงับสิ่งที่เราต้องระงับอาการที่เราไม่ตรงกรันเสียเราจะไม่ทำกับคนอืน่นคิดหาหมุมแห่งความเป็นจริงเมื่อคนเราถ้าเราไม่ตรงกรันให้เขามา เป็นศัตรูกับเรานี่แล้วเราต้องการอาการที่คนประเภทนั้นมาทํากับเราอย่างไงอันดับแรกเราก็ต้องการให้เขามาเป็นคนมพูดดีอารมณ์ที่เป็นประโยชน์อารมณ์ที่เราต้องการต้องการให้เขาทําความดีเป็นที่ชอบใจของเรานี่เป็นปัจจัยความรักในขั้นตน้นโดยการที่สองถ้าเราขาดสิ่งของอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้น เราต้องการการเกือกเก้อกูลจากบุกคคลอื่นมาสนับสนุนเรานี่เป็นการที่เราต้องการรายการนี้สามแ้วความดีปรากฏกับเราเราต้องการให้คนอื่นสนับสนุนความดีนั้นรับรองความดีนั้นไม่ริดรอนความดีเรียกว่าไม่ชาดิสิยาด้วยแล้วก็ส่งเสริมด้วย รดยการที่สี่กรหนักมาตกถึงเราก็แล้วถ้าเพื่อนมาซ้ำเติมเราไม่เอาเราไม่ต้องการรวมความว่าเหตุสี่รายการนี้เป็นการยับยั้งความคิดที่ไม่เป็นสุขสําหรับเราหมายความว่าเราจะมีความสบายเราจะมีความสุขถ้าเขาทำการตรงกันข้ามคือคิดทำลายล้างเราดโดยการทั้งปวง ซ้ำเติมเมื่อเรามีความทุกข์เราขาดจนแล้วเพื่อกนแกล้งดึงเอาไปซื้ออีกของยังไม่มีใช้ไม่มีจะกินพอกก็หาทานทำลายด้วยประการทั้งปวงแกล้งแกล้งด้วยประการทั้งปวงให้ไม่มีใช้ไม่มีกินมากขึ้นนี่เราจะเดือดร้อนนี่ก็ใช้มุมนี้ที่เราคิดก็พอใจไปใช้กับคนอืน่น ว่าเ,เราไม่เราต้องการให้คนเขามีความรักในเราพูดดีทำดีเพื่อเราเราก็พยายามหักห้ามความโกรธพูดดีทำดีเพื่อเขาถ้าใครเขาขายันอะไรเราก็เกื้อกูลตามกำลังที่เราจะพึงองมีได้เกื้อกูลได้วัตถุไม่ได้เราไม่มีก็เกื้อกูลได้กำลังกาย แต่สิ่งนั้นไม่สามารถจะเกือ้อกูลด้วยกำลังกายและวัตถุได้ก็เกือ้อกูลด้วยปัญญาแนะนำว่าไปที่นนนะไปที่นี่สิคนนั้นคนนี้เขาสามารถจะช่วยฉันดันท่านได้นี่ก็เป็นอาการเกือ้อกูลเห็นเขามีความดีเกิดขึ้นไม่ชา้าที่จะยาเขารอยรินดีในความดีที่เขาปฏิบัติแลวก็พร้อมจะทำความดีตามเขา เห็นเพื่อนมีทุกข์หนักเป็นเหตุสุดวิสัยที่เราจะช่วยเหลือได้เราก็วางเฉยไม่ซ้ำเติมจิตคิดไว้อย่างนี้ให้มันเป็นปกติอย่างนี้เราจะมีความสุขนี่พูดในด้านาเฉพาะที่เราจะดทาจะทำกับเขาให้เขามีความสุขเราก็จะมีความสุขตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปูชาและปฏิปูชา ผู้บูชาย,ย่อมได้การบูชาตอบบรรณโกปฏิวันแทนังคนไหวย,ย่อมได้รับการไหวตอบนี่ผู้เฉพาะเราทำความดีกับคนดีย่อมมีผลเช่นนี้แล้วก็มีคนบางจําพวกเช่นพระเทวทัตเป็นต้นพระเทวทัตในองค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาทรงสงเคราะห์มาทุกชาติทุกสมัย พราแม้แต่ในชาติสุดท้ายในองค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงเกื้อกูลเป็นกรณีพิเศษองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษให้บทในพระพุทธศาสนาและก็สอนให้ได้ฌานโลก,กีได้พิญญาสมาบัติเลยท่านลงตนคิดว่าเป็นผู้พิเศษนี่คนเลวประเภทนี้มีอยู่กลับไปเห็นความดีขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษคิดขบถ พอระยะต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าอยากจะปกครองสองเสเองั้งทั้งที่ตนเองก็ไม่มีความสามารถตนเองได้ชานโลกีจัดว่าเป็นปุถุชนคนผู้หนานั่นไปด้วยกิเลสเวลานั้นสาวกขององค์สมเด็จพระรามาโลกยเทพมีอยู่ครบเป็นพระอรหันต์มากมายทั้งอาคกาสาวกทั้งหลายก็ยังอยู่ทั้งสองท่าน อาสีติมหาสาวกก็ยอมอยู่แล้วสาวกเบื้องต่าขององค์สมเด็จพระบรมาครูก็มีถึงตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปมีคุณธรรมดีกว่าพระเทวทัตมากแต่พระเทวทัตมองไม่เห็นาะคนเลวนี่เราจะเมตตาปานี้ยังไงมันก็ไม่ได้ทางนั้นจะคิดว่าเรามีพรม,มีหันสีต่อเขาเขาจะมีต่อเรามันก็ไม่แน่นะัก ในปัจจุบันนี้ต่างคนต่างก็บพบกันมาแล้วทุกคนว่าสันดานคนเลวจริงๆนี่จะเอาดีไม่ได้ไม่มีการเห็นความดีของบุคคลอื่นถ้าไปพบอย่างนี้จะทำยังไงก็เป็นอันว่าถ้าพบอย่างนี้เข้าก็จะต้องใช้อารมณ์มณ์หนึ่ง นั่นก็คืออารมณ์คิดทบทวนหาความเจียวว่าคนประเภทนี้เขาเป็นทาสของอาบาย,ยภูมิเขาไม่เ่ยทยกำลังใจของเขาเป็นทาสเป็นทาสของใครเป็นของวิเลตันหาวปาทานและกุศลกรรมเขาเป็นคนที่หาความสุขไม่ได้เขาจะมีแต่ความทุกข์เพ่าการกระทำอย่างนั้น ใช้ปัญญาเป็ื่อเครื่องพิจารณาว่าถ้าเราจะโต้อตอบเขาทุกแล้วเราก็จะมีทุกข์ด้วยมันช่วยกันทุกข์ใหญ่เราไม่ตอบเขาก็าอะไรก็เ,รเขาไฟไปเผาใจของเขาซะแล้วเพราะไฟเผาใจของเขาเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเขามีใจเป็น่ายของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรม คนทุกคนที่เกิดมาในชาตินี้เป็นคนที่ต้องการความสุขความสำราญด้วยกันหมดแต่ถ้าว่าเขาไม่ทำไม่สร้างความสุขไม่สร้างความดีเพราะอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเพราะว่ากิเลสความเศร้าหมองของ้อติดหุ้มห่อใจของเขามืดมิดจนให้เขามองไม่เห็นด้านของความดีนี่ประการหนึ่งตัณหาความทยานอยาก ดึงลากจิตใจขอ,ข,ของเขาให้คิดแต่ความชั่วเป็นปกตินี่ประการหนึ่งอุปาทานความโง่เขาไปยึดมั่นคิดว่า,าการเขาทำความชั่วอย่างนั้นเป็นของดีนี่ประการหนึ่งเ,เครื่องเป็นเจ้าหนของเขาและอกุศลกรรมอาศัยกิเลสตัณหาปาทานทังสามประการดึงดันให้เขาสร้างกรรมที่เป็นอกนุศลทั้งกายกรรมวแบบจีกรรมและมนโนกรรม คนประเภทนี้ในชาติปัจจุบันก็มีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุขเขานั่งเป็นทุกข์นอนเป็นทุกข์ก็มีแต่ความเร้าร้อนถ้าเขาเป็นคนมีปัญญาจ,จริงเขาก็จะไม่ต้องสร้างความชั่วแบบนั้นถ้าคนสร้างความชั่วประเภทนั้นมีแต่ความเร้าร้อนใจจะหาความสุขใายสุขใจไม่ได้เราก็คิดให้อภัยเขา คิดสงสารเขาคิดเมตตาเขาไม่โต้ไม่ตอบไม่ทำคืนเขาจะทำยังไงก็ช่างเขาปล่อยไปตามอธิยาศัยรักษากำลังใจด้วยน่ายของผมมีหารสี่ที่ว่าโอ๋หนอนี่เขาเกิดมาเป็นคนแล้วไม่น่าจะมาทํำลายความดีของคนการที่จะเกิดมาเป็นคนแต่ละคราวมันเป็นของยาก นี่เขาจะต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกสวยทุกขเวทนาอย่างสาหัสใช้เวลาหลายแสงกัดกว่าจะพ้นจากนารกได้แล้วต้องมาเป็นเปรตแปลเสือกายเป็นสัตว์ปีศากว่าจะมาเป็นคนบริบูรณ์สมบูรณ์ได้ก่อนนานแสนนานและเกิดเป็นคนก็จะเป็นคนยากจนเข็นใจไร้พวกมีแต่ความทุกข์ไม่มีความสุข คนประเภทนี้เป็นบุคคลที่น่าให้อภัยทำจิตใจของเราให้สบายคิดไปาาอภัยทานยี่เป็นปกติไม่ๆมก็จะคิดได้ยากแต่ว่านานๆเข้าคิดมากๆคิดบ่อยๆอารมณ์ก็จะทิ่เช่นเช่นเดียวกับอ,องค์สมเด็จะมหาหาโมนินที่พระเทวทัตทำทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจา้าก็ทรงยับยั้งพระไัยไม่โต้อตอบพระเทวทัตมาตัง้งแต่ชาติไหนไหน สำหรับการบันทึกในตอนนี้ก็ต้องขอถวายสะพรถ้าหากว่าบังเอิญเสียงจะกระตุกกระตักไปบ้างเพราะว่าไฟฟ้ารวนในระหว่างทำกลางการบันทึกเสียงเป็นเหตุให้เครื่องบันทึกดับไปชั่วขณะหนึ่งตอนอันตอนนนเสียงอาจจะกระตุกไปก็ต้องขอพระราชทานอภัยด้วยเป็นอนวุวาสําหรับการจระงับโพสจริก โดยใช้อารมณ์คิดพิจารณาในด้านกรมิหารสี่เฉพาะจุดนี้อาตามาก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงตรงนี้สำหรับเทปหน้าที่สองจะได้พิจารณาหรือพัณนาเรื่องเรื่องการพิจารณาในด้านโทวสาริตในด้านกสินสีตอบ